สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วิลาจะพาไปบุกบ้านปลื้มจิตนะคะ จะเป็นการเข้าไปทำอาหารในครัวของบ้านนางเป็นครั้งแรกตั้งแต่ซื้อบ้านมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่บ้านนางจะมีอุปกรณ์อะไรใด ๆ บ้างนะคะ คุณสาวว่าไง คิดไว้ว่าบ้านพีเจจะมีอุปกรณ์ครบไหม
อาจจะมีแหละ
อาจจะมีแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า วันนี้เราไปทำกับข้าวที่บ้านนางเราจะรอดไหมนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เรามาบ้านปลื้มจิตนะคะ มาทำกับข้าวที่บ้านนาง เป็นครั้งแรกค่ะทุกคน
เป็นครั้งแรกที่เช้าฉันเอากระทะออกมาด้วยแหละ
แล้วก็โทรมาถามว่ามีหม้อไหมแล้วตอบว่าไง
มีกระทะ
มีกระทะค่ะ ทั้งบ้านมีกระทะอยู่ใบเดียวค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือต้มยำไก่บ้านนะคะ และครกดูครกค่ะ นี่ครกตำหมาก
ต้องเอาออกไปตามข้างนอกนะเดี๋ยวพื้นร้าว
ไม่เป็นไร <laughs> มันแน่นอยู่
<laughs> พื้นเป็นร้าว
แล้วมาดูเครื่องปรุงที่บ้านนะคะ อะไรนะ ซีอิ๊วขาวขวดขนาดฝ่ามือนะคะ ซึ่งใช้มา1 ปีก็ยังไม่หมดนะคะ น้ำตาลทราย
ใช่หรือเปล่าหรือเกลือ
น้ำตาลทรายตามมีผลนี่ไง น้ำตาลทรายขนาดเท่าฝ่ามือก็ยังไม่หมดนะคะ มีน้ำมันนะคะไม่เอี่ยมนะคะ น่าจะไม่เคยใช้เลย แล้วก็น้ำปลามา1 ขวดนะคะ วันนี้คุณสามีจะมาทำกับข้าวที่บ้านพี่ปื้มนะคะ เครื่องดูดควันนะคะบ่งบอกถึงการยังไม่เคยใช้เลยนะคะนี่บ้านซื้อมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขี้เจ็บขี้ตัวเอง
บ้านนี้ซื้อมากี่ปีแล้ว
5 ปี
5 ปี
เข้าปีที่6
เครื่องดูดควันไม่เคยได้ใช้เลยวันนี้ คุณสาจะมาแบบเปิดซิงครัวบ้านปลื้มจิตนะคะ ดีใจมากที่มีกระทะให้1 อัน ต้มไก่ในกระทะนะจ๊ะวันนี้ แล้วก็นี่จ้า นั่งเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ชิวๆคนเดียวนะคะ เชฟของเรานะจ๊ะ ซื้อทุกสิ่งอย่างมาจากตลาดพร้อมมากค่ะ ดูจ้ะ ชิวจัง และตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ฝีมือฉันเอง
ช่างกล้า
ฉันเปิด
ไหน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 พี่ทิวซื้ออะไรมาบ้างครับ ซื้ออะไรมาจากตลาดบ้างครับ ที่คิดว่าบ้านปลื้มจิตจะไม่มี
มาเขามีแค่นี้ แล้วก็จะไม่ใช้ด้วย
บ้านมีแค่นี้ แล้ว พ่อซื้ออะไรมาบ้างครับ
ซื้อทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย โอ้โห ดูนะจ๊ะ เครื่องปรุงนะคะ ผงนงผงนัวอะไรเอามาเองหมดจ้า แล้วนี่เราจะกลับบ้านเราหรือเราจะฝากไว้ที่นี่
อุ้ยน่าจะเอากลับแล้วครับ
เออเอาไว้ทำไม
เอาไว้ก็หมดอายุเปล่าๆใช่ไหม
ลกบ้านเขา
เอาไว้ก็หมดอายุใช่ไหม
ใช่เอาไว้ก็ลก อู้จวดใช่วะ
โอ้ยแต่เสียบเท
โอ้ยร้อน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 
เธอถ่ายแล้วเธอถ่ายเลยหัวไป
ไม่เลยนี่ไง เธอเอามือมาบังกล้องเขาเนี่ย ไม่เคยเจอที่ไหนนะคะต้มไก่ใส่กระทะค่ะ
เออใส่กระทะแหละงง
เก่งปะล่ะอันนี้คือมันใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วมันก็มีแค่นี้แหละ
เออไอกระบะล้างผักไม่มีหรอ
ก็นั่นไง
กระบะ
ก็ฉันจะเอาใส่ไปนู่นอ่ะ
ก็ล้างแล้วก็นี้สิ
น่ากินมากค่ะทุกคน
ถ้าจะเอาที่มันไม่น้ำก็ลวก
ไม่มีรู
คุณสา
ครับ
หลังจากไปบ้านคุณหน่องแล้วรู้สึกหนักใจกับอะไรที่สุดคะ
หนักหนักคกหนักสากหนักใจ
<laughs> ทำไมคะ
คก คกเหมือนคกตำหมาก คุณยายอะเล็กๆ
<laughs> โคกตำหมากวะซาน อย่างน้อยเขาก็มีนะแล้วไงหม้อมีไหมหม้อ
หม้อไม่มี
ใช้อะไรแทน
ใช้กระทะต้มเอา
แล้วมีดอ่ะมีดได้ปะมีดเขียงเป็นไง
มีเขียงโอเคใช้ได้ใช้ได้
แล้วฮูดอ่ะฮูดเปิดได้ปะ
เปิดได้เปิดได้
แก๊สเตาแก๊สยังมีไหม
เตาแก๊สมีฮูดมี
เตาแก๊สใครคนไปติดแก๊สให้
ก็คงร้านแก๊สละมั้ง
แล้วใครคนสั่งอ่ะเธอไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมตอนรอบแรกที่ไปที่ไม่มีอ่ะ
ใช่ไหมใช่ดิจำไม่ได้
ใช่ที่บอกว่ามีอะไรนะมีเตาแก๊สแต่ไม่มีตู้แก๊สไม่รู้จะสั่งยังไงแล้วคุณสาของเรานะคะก็เป็นคนสั่งให้นางตอนที่เข้าอยู่ใหม่แรกๆใช่ปะ
นานแล้ว ใช่
วันนี้นะคะเป็นการเปิดซิงครัวปลื้มจิตร์เป็นครั้งแรกค่ะคุณรู้สึกภูมิใจไหมคะที่เป็นคุณเป็นพ่อครัวคนแรกในการใช้ครัวของปลื้มจิตคะ
ครัวสะอาดมาก <laughs> ไม่เคยใช้เลยมั้งเนี่ย
เพราะว่า แล้วต้มไก่ไว้ให้เยอะไหม
ก็เต็มกระทะเขา
แล้วนางบอกว่าไง
แซ่บ
นางบอกว่านางจะเก็บไว้กินกี่วัน
ก็กินจนหมดนั่นเลยบอกว่าห้ามเอากลับบ้านนะ
มีการมาทำแล้วก็ห้ามมากลับบ้าน
เอาทิ้งไว้นี่เลยห้ามเอากลับบ้าน
จะเก็บไว้กินว่างั้น
เก็บไปกิน
หามากๆและเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่บ้านพี่นัทดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า บ้านพี่นัทนะคะที่โคราชนะคะจะมีอะไรบ้างค่ะทุกคนนี้วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านครับมาทำธุระ
ที่โคราชใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้เป็นไง เดี๋ยววันนี้นะคะวิลาจะพาไปดูหลานๆของพี่นัทนะคะความใจดีของพี่นัทคือเลี้ยง KFC หลานๆนะคะไปดูกันว่าหลานพี่นัทมีกี่คน
นักกีฬาสายออกกำลังกายเมื่อกี้เห็นตีแบกกันอยู่
เสร็จแล้วยังไงทีนี้
ตี1 นาทีอีก5 นาทีเก็บลูก ไปดูบรรยากาศครับ
กิจกรรมวันนี้คือตีแบดนะคะตี1 นาทีแล้วก็เก็บลูกอีกกี่นาทีนัท ตีแล้วลูกก็จะบินไปฝั่งนู้นนี่เรามีบันไดนะ เข้าไปเก็บ ในป่าฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรก ปาร์ตี้เด็ก <laughs> ปาร์ตี้เด็กปาร์ตี้เด็ก <laughs> จะได้ อันนี้หลานพี่นัทนะคะหลานแท้ๆนะใครอยาก เปย์ขนมนะเปย์ขนมหลานได้นะ กิน KFC ไปก่อนเดี๋ยวค่อยตีต่อใช่ไหมตี
ผมเป็นคนเอาลูก
อะไรนะ
ผมเป็นคนเอาลูก
ผมเป็นคนอะไรนะ
เอาลูก
ผมเป็นคนไปเก็บลูกเหรอ พักเบรกพี่นัทเลี้ยง KFC เนาะ อร่อยไหมครับ อันนั้นก็แตงโมก็กินกับหมาหมาคำคนคำ หมาชื่ออะไรแตงโม
ผมใช่ค่ะ
ถุงเพชรถุงเพชรกับแตงโมนะฮะ ถุงทองถุงพี่ หลานๆของพี่นัทนะ ครอบครัวนักกีฬานี่ เล่น2 นาทีนะครับ เล่นเสร็จ เก็บลูกอีก4 นาที
ตรงนู้นด้วย
หนึ่ง เจอไหมแตงโม อ้าว กว่าจะได้เล่นน่าจะเจองูก่อนนะ
ถ้าถุงเนี่ยเต็มมันแล้ว
ทางนู้นก็ตีไป
นี่เจอแล้ว ตรงนี้เห็นไหม
อ้าว ได้ไหมวันนี้
ตรงนู้นอีกนะที่ตีไป
ไหนตีคนไหนจะตีข้ามรั้วไปน่ะ เออ เอา
ยังตีเลย
เออ เออ เออ
8 7